อิงเอามือมา ไป
นี่คือกระจงหนู ชื่อมูมูเหมือนกัน เห็นไหมจ๊ะกระจงหนูนี่จะตัวไม่เล็ก
แล้วมันจะจำคนเหรอ
ใช่ กระจงหนูมันจะกลัวคนไปเดินไป
เจ้าหนูกระจงหนูมันจะกินคนไหมอ่ะ
ใช่นี่คือกระจงหนูมาคือ
น่าลิงกระรอก
ลิงกระรอก
โรคค่ะ
ลิงกระรอกนี่ก็ผัดเผ็ดอร่อยมาก
มันกินค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ด หรือว่าสามชั้น อร่อยค่ะขอบอก
เลียเหรอ
จ้ะนี่คือออสเตรเลีย
อ๋อเขาไปจับ อ๋อออสเตรออสเตรเลียให้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเพราะว่ามันมีเยอะเกินเหรอเขาเลี้ยงไม่ไหวเหรอ
ใช่ ครับ
ตรงนี้มีตัวอะไรบ้างอะ
อันนี้คือ
สัตว์หนีออกไป
อ๋อนี่ไง common marmoset
มันหลับอยู่มั้ง
อยู่ในประเทศบราซิลลูกมันคงไปเตะบอลก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยมาก
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าสีเหลือง
สีทอง
ตัวนี้ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาไปย่างมันนะ
ไก่ฟ้าหลังขาว อันนี้ก็ทอดกระเทียมพริกไทย หรือว่าจะอบหรือว่าจะนึ่งได้หมด ไก่ฟ้าหลังขาวอร่อยมากมูมูเหมือนกัน นี่ถัดมานี่คือเสือจากัว
ตรงไหน
เสือจากัว
อ๋อมันอยู่ในคุกตรงนั้นเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ มันเป็นเจ้าของบริษัทผลิตรถยนต์ชื่อดังเลยจากัวไป
เฮ้ยมันนั่งอยู่ข้างบน
เจ้าตัวนั้นก็ชื่อมูมูเหมือนกันลูก จากัว
โมโม่
อย่างหนึ่ง ที่อร่อยมากเม่น
อุ้ยแน่น
เม่นเนื้อจะเหมือนเนื้อเป็ด
โอ้ยแม่เห็นไหม
มันจะมีหลามแหลมแหลม
แล้วมันจะอยู่ใต้ดินเหรอ
จ้ะทอดกระเทียมพริกไทยอร่อยมากเม่นใหญ่
อ๋อมันอยู่ใต้ดินใช่ไหม
เจ้านี่ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน
ป้ามันอยู่ใต้ดินเหรอ
ไงสม
นี่คือสมเสร็จ
ขอดูหน่อย
สมเสร็จนี่มาจากทวีปอเมริกาใต้เป็นมังสวิรัติ
มาเดินดูทางนี้
ตัวนี้ก็ชื่อมูมูเหมือนกันจ้ะ อันนี้คือ กรงอีเห็น แต่เราไม่เห็น อีเท่านั้นเห็นเราไม่เห็น ตัวนี้ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน
ให้ถ่ายรูปไหมเดินเข้าไปช้าๆลงอีกมา
นี่คือนกยุง
ช้าๆนะ
นกยุงตัวนี้มีความสวยงาม ลำแพนได้ เด็กๆจะต้องระวังนะ ทอดกระเทียมพริกไทยหรือว่าอบอร่อยมาก นี่คือนกยุง เพื่อนของมันอยู่ในนั้น เจ้าตัวนี้ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน นี่คือฮิปโปแคระ
อุ้ย
รูปร่างของมันบางครั้ง ผู้ชายไทยมักจะเอาไปเรียกภรรยาตัวเอง นี่คือฮิปโปแคระ
โอ้โห
เจ้านี่ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน ตอนนี้ นกยุงได้แอบเข้ามากินอาหารของเจ้าฮิปโปแคระ ซะแล้วครับท่าน เสร็จมัน
ได้แอบมากินอ่ะ
เพราะว่าฮิปโปแคระไม่อยู่ เป็นโอกาสของนกยุงที่จะมากิน โปรดติดตามตอนต่อไป ที่เห็นนี่คือนกมาคอ นกมาคอ เสียงมันจะดีมาก เห็นไหมครับ เจ้านี่ก็ชื่อมูมู เหมาะสำหรับผู้ชายไทยที่มีภรรยาพูดเก่ง ให้พามาอยู่กับนกมาคอ โอเค นี่คือ fennec fox เป็นหมาป่าตัวเล็กๆ
วิตัวผู้หรือตัวเมีย
อยู่ทางแอฟริกา
อุ้ยเอาคือกันเฮ้ยเราดูลูก
fennec fox เจ้าตัวนี้ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน คือ
จิ้งจอก
จิ้งจอกหูค้างคาวมีถิ่นกำเนิดที่แอฟริกา ชอบอยู่เป็นฝูง
จิ้งจอก ค้างคาว
จิ้งจอก
หูค้างคาว
โอเค เจ้าพวกนี้ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน ต่อไปนี่คือหมาใน ไม่ใช่หมานอกนะ หมาใน
หมาใน
ใช่ เห็นไหมจ๊ะ มันอยู่ตัวเดียวหมาใน
กินเก้งกวางเป็นอาหารนะจ๊ะ
อยู่คนเดียว
ตอนทำไมไม่เอามาเป็นทำเป็นหมาบ้านนะ เจ้านี้ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน
เบียร์แคท
นี่คือ meerkat มีถิ่นกำเนิดอยู่อาทวีปแอฟริกา
ตัวนี้เหรอ
เป็น meerkat ไม่สามารถเป็น mere dog ได้ เจ้าตัวนี้ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน ต่อไป นี่คือคาบิบาร่า เป็นหนูชนิดหนึ่ง พบในแอฟริกาใต้ รสชาติคงจะอร่อยดูท่าแล้ว หมูป่าดีๆนี่เอง
ฮะ
เจ้านี่ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน นี่คือคินกาจู เป็นเพื่อนของปิกาจู
บุ้ย
อยู่เม็กซิโก ถึงตอนใต้ของบราซิล แสดงว่าเล่นฟุตบอลเก่งมาก เจ้านี่ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน
ตอนถ้าเรา
นี่คือวาลาบี หรือบางคนก็เรียกว่าจิงโจ้แคระ อยู่ออสเตรเลียชอบกินใบไม้
มันคลอดลูกได้ไหมอ่ะ
แล้วก็สองแปดห้า
คะคลอดลูกได้ไหมอ่ะ
คลอดลูกได้ เจ้านี่ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน
ห้ามทำ
นี่คือเสือไฟ
ห้ามเคาะกระจก
ใช
ห้ามเคาะกระจก
่
เป็นเพื่อนกับเสือใบ เป็นญาติของเสือมเหสวน
คะแต่ถ้าเคาะกระจกอ่ะ
มันอันตรายมันอาจจะมากัดเราได้ เจ้านี่ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน นี่คือนกเงือกหัวแรด
มันจะกินอะไรอ่ะ
นกเงือกชอบกินเม็ดผลไม้ นี่คือนกเขาป่าสีน้ำตาล รสชาติอร่อยพอกัน ทอดกระเทียมพริกไทยหรือว่าผัดพริกก็ได้
เอาป้าบางหัวมันจะบาง
นี่คือนกยูงมันตามเรามาตลอดทางเลย
คะทำไมมันเก้าทำไมมันไม่
ถ้าตามมาอีกครั้งหนึ่งได้ลงกระทะแน่นอน นี่คือทางเข้ากรงนกใหญ่ ซึ่งน่ากลัวมาก
มันไม่กินนกใหญ่
กรงนกใหญ่ห้ามนกออก นกเล็กเข้าได้ นกใหญ่เข้าไม่ได้ เรามาพบกับนกใหญ่นั่นคือ
เพราะมันมองมันมองเฝ้าอะไรอ่ะ
นกกระทาดง
มันมันมองอะไรอยู่อ่ะ
นกอีมู เรามีนกกระทานกอีมู จะแกงสับนก หรือว่าแกงคั่วนกก็อร่อยเหมือนกัน
ป้า ดูตรงนี้
อ๋อ นี่คือนกเป็ดน้ำแมนดาริน
ไข่อยู่ป่ะ
ไข่อยู่ กกไข่
ไหน
นกกระเรียนก็มี
มันซักไข่เหรอ
นกตีนเทียนก็มี แต่ดูหุ่นแล้วสู้น้องนกไม่ได้
คอยาวนี้
สมัยก่อนเคยส่งเรียนอยู่พักหนึ่ง เดี๋ยวนี้คาดว่าคงจะแต่งงานไปแล้ว แล้วพบกันนะจ๊ะนก ถัดมา นี่คือหมีขอ ชอบขออย่างเดียว ไม่เคยให้อะไรใครเลย เราจึงเรียกมันว่า หมีขอ
หมีขอ อ๋อถ้าเราให้อะไรมันมัน
มันจะขออย่างเดียว มันจะไม่ให้อะไรเลย
จริงเหรอ
ไอ้นี่ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน
ป้าถ้าเราแย่งมันอ่ะ
คือเสือปลา
ป้าแล้วตรงแล้วตัวนั้นมันชอบเรื่องของเล่นไหมอ่ะ
เสือปลานี่อันตรายเหมือนกัน
เดี๋ยวป้า
ชอบกินปลา ชอบชอบอยู่ในน้ำ
อ๋อมัน อ๋อ สามารถอยู่บนบกได้เหรอ
ใช่ ชอบกินปลาอยู่รวมกันเป็นฝูง แต่ว่าไม่ชอบลงอ่าง มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ชอบลงอ่าง เจ้านี้ก็ชื่อมูมูเหมือนกัน แล้วพบกัน ต่อไปคือนาคเล็กเล็บสั้น เจ้าตัวนี้ก็อันตรายใช้ได้ แต่ว่ายังไม่เห็นตัวมัน
อุ้ย แม่นกยูอยู่บนหลังคา
หรือที่เราเรียกกันว่าเสือดาว
ตาดู นกยูอยู่บนหลังคา
ใช่ บางคนชอบคิดว่า มันคือเสือลาว จริงๆไม่ใช่ มันคือเสือดาวเลียวพาด
โอ้ มันมีสองตัวเห็นไหม
เมื่อไหร่จะเห็นข้างเขาอ่ะ
น่าเอามาทำเสือร้องไห้จริงๆ อันนี้ก็เป็น เด็กอีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่าน้องลานา พบเห็นบ่อยที่ภูเก็ต กับน้องอันดา ความสามารถพิเศษคือไถตังพ่อแม่เก่งมาก
เสือดำ
ที่เห็นนี่คือเสือดำ
เสือดำ
เราไม่สามารถเรียกมันว่าเสือขาวได้ เพราะว่ามันดำ เราจึงเรียกมันว่าเสือดำ
นี่เสือดำ เสือดำเสือดำ
เสือดำ
อ้าว
นี่คือจระเข้ หรือที่เราเรียกว่าคอกคอได คนไทยชอบลอกเลียนแบบมาทำเสื้อยืด รองเท้ากระเป๋า
นี่ป้าเจอเพื่อนแล้ว
จระเข้เผือก ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเผือกนะ ที่อยู่เชียงใหม่ ชื่อมันคือจระเข้เผือก
อันนี้คือพี่มัน
หนังทำกระเป๋า
อันนี้มัน
หางบ้องตันอร่อยมากเป็นยาโป๊นี่คือกวาง
อ๋อที่ตรงมาอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โลกอ่ะ
นี่คือกวาง
หรือว่ามันบินออกมาจากคุก
รสชาติอร่อยมาก ไม่ว่าจะลาบ หรือคั่วพริก ผัดกะเพราก็เด็ด เห็นแล้วอยากกิน
ไปผักตัว
นี่คือเซอร์วอล
ตัว
เป็นแมวป่าขนาดกลาง รสชาติคงไม่อร่อยเท่าไหร่ ต้องไปถามพวกเกาหลีเพราะมันชอบกินแมวกัน นี่คือเสือขนาดเล็ก พบที่ ทวีปแอฟริกา ชอบอยู่ตัวเดียว ชอบกินนกกระต่ายและงู แล้วพบกันใหม่
ไปเลย
สองตัวนี้ก็สามารถพบได้ง่าย ตาม เฟซบุ๊ก ลานนาอันดา หรืออันดาลานา เพิ่มมาอีกหนึ่งคน อันนี้คือน้องอิงคนสวย เจ้าของฉายาเจ้าแม่ โอเค